หูแตกแน่ เป็นไงเป็นไง สวัสดีครับพบกับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์ วันนี้กลับมาที่ทำงานละหน้างานเหมือนเดิมนะครับก็ นี่ ข้าวมันไก่แล้วก็กับข้าวหน้างานเป็นผัดหมูใส่ถั่วนะครับ มีหนังไก่ทอดกรอบด้วยไม่มีแคบหมูแต่เน้นรับรอง คือ หูแตกแน่ เป็นไงเป็นไง อืม ข้าวมันไก่มีนิดนึงแพ้แม่ค้าแม่ค้าสวย ก็เลยเอาเอาก็ได้วะอะไรเงี้ย อืม ข้าวมันไก่ทอดครับผม <coughs> อยากให้เธอกินคลีนจังนะ เธอจะได้ลดของมันนะแล้วมาเป็นของเรา ใครชอบมุกนี้เป็นไง เนาะ อากาศเย็นมากเลย เนี่ย ลมพัดใบข้าวโพดปลิวเลย วันก่อนฝนตกนะ เพราะว่าพายุเข้าด้วยแหละ ถึงสิบหกมั้ง อืม รสของมัน แล้วมันเป็นของเรา อืม ใช้ได้เลยนะผัดถั่ว เมื่อกี้จะจับถ้วยซดละ เกรงใจชุดสีเขียวอยู่ บรรยากาศดีมากเลย ให้มันจบๆไป บรรยากาศโคตรดี กินลมชมวิว ถ้าได้สาวสักคน <laughs> โอเค ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ชอบอาหารแบบกินสไตล์ง่ายๆ ไม่ต้องแต่งเติมอะไรเยอะนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องตาตี่กินโชว์ไปด้วยนะครับ ทาง TikTok แล้วก็ YouTube นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับหนุ่มหล่อหน้าตีตาตี่กินโชว์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ